สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ นี่นะคะ เมื่อวาน พี่อ้อยมา เปลี่ยนถังใส่น้ำให้เขาใหม่นะคะ เปลี่ยนกล่องใหม่เนาะ แล้วก็ ตัดใบออกบ้างนะคะ คือใบเยอะมาก ใบเยอะพอๆกับลูกเลยค่ะ เห็นไหม นี่พี่อ้อยยืนอยู่ไกลๆนะคะ ตกลง ไม่ใช่ <laughs> อุ้ยโทษ ไม่ใช่แตงกวาขาว มินิอย่างที่เขาบอกเรานะคะ แตงกวาปกติเนี่ยแหละค่ะ คนขายก็เนาะ หาคลิปหา รูปหาอะไรมา น่าจะเป็นคลิปของต่างประเทศนะคะ ของทางจีนหรือทางไต้หวันเนาะ แล้วก็ เอามาโพสต์ในช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็ พอมีลูกค้าสั่งนะคะ ก็ส่ง ส่งแตงกวาบ้านเรามาให้ นะคะ บางลูกก็สมบูรณ์ บางลูกก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าที่นี่ อ่า แมลงนะคะ แมลงเต่าทอง หรือแมลงวันสีทองจะเยอะมากๆนะคะ เมื่อกี้พี่อ้อยไม่ได้ยืนเนาะ ก็ ก็เลย สะดุด <laughs> มี มีเก็บไปทานบ้างแล้วนะคะ หวานกรอบอร่อย ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ เราไม่ได้ใช้พวก อ่า ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นเนาะ ด้านนี้ เห็นละ ไปดูด้านนู้นมั่ง นะคะ มาดูด้านนี้มั่ง เพราะเมื่อกี้ นั่งทางนู้นก็ไม่เห็นเนาะ เสีย เสียอารมณ์นิดหน่อย อีตอนที่เราทำคลิปนะคะ แล้วเราบอกแตงกวาขาวมินินะคะ เพราะว่าใจเราคิดว่าเป็นแตงกวาขาวมินิจริงๆนะคะ พอโตพอเกิดลูก ก็ประมาณนี้เลย แตงกวา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ